ได้จอก
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เราสิมากินซอยจุ
ต้อง
เจ้า
แบะหรือว่าแพะ
บกบก ไปไป
เอาบกบกเลย
สิมีหนังกรอบแล้วก็ตับดิบซอยจุเนาะ
บกบกพลบาทแล้วก็ตัด
แม่ช่าง
โอ้ลายผู้ลายบ่ขึ้นเกิง
กินแบบอืมดิบๆเถื่อนๆเลยพี่น้องวิถีชีวิตแบบชาวบ้าน
วันนี้เลยสิย่างซิวันนี้
ใช่เขาได้จอ
จะได้จอก เอายุ่ง
ขาสังเอาบี้
ได้เองก่อน
บ่ นี่เด้ผัก นี่เดี๋ยว นี่ครับ
แซ่บบ่
ของแท้ได้เนี่ย
เอาไว้เลย
ชุดแซน
เดี๋ยวถ่ายมันตะเลเดี๋ยวตามันเลอย่างมัว
นี่อันนี้แม่บ่บีบ่เลย
อืมเอาได้ไปกินมากินเลย
อืมกิน
กินกันแล้ว
ถ้า
แล้ว
เอาละแม่
เราไปกิน
ได้มัน
ครับไม่ครับไม่ยกครับ
มันแล้วจะได้ย่างเมื่อมันน่ะ อืม
ไม่ครับ
ไม่ขามนี่
กินหน่อยก็ได้ก็กิน
อะไรไม่ได้กินกัน
กินนะ
เนี่ยไหนมันคือคนหมูป่าหมด
พอดีจะไป
แพงเนาะ
แพงไหม
ต้องไปเขาป่าแล้วเขาจะยิง
ผักบ่หนังกรอบมัน
ยาอันนั้นไหนเดี๋ยว
แล้วก็ซะ
จะเฮ็ดตาเล
โอ้มือสังหาร
หมูป่าโหลด มันจะเป็นในนี้เราหยอม บอกเลย
เฮ็ดตาเลเลใส่กล่องเลยไปเลย
เอาบ่ติ
โอ้ยเป็นจับบาน
อันตรายมาเลย
โอ้กินหลายแท้มันสิบ่ครบกันเด้อนี่
ใช้เขาจะว่าเจ้าเขามา
เยอะ
เออในบรถนั่นก็มีเลย
ไม่เอา
เขา
แล้ว
เขาเลยค่ะ
เอามาเลยแล้ว มันจะจอยของมันจะจอยไปเลยกินดอก
อืม
นอนอะไรไป
มันจะไป เขาเนี่ย
น่า เขาก็ให้มันกินตรงไหน เขาเอามาเลย
ใส่เครื่องมันเนาะ
เรากินไรเขาเรา
นั่งไปไปเรื่อย
เพื่อน ไม่ว่า
ไปเพื่อได้ไป
มันบ่มีบี้นำครับ
อย่ามามาคิ้วเขา
อ้าว กินมันไม่แห้ง นั่งลูกเอ้ยไป
คำเดียวนี่ใช่ไหมล่ะ
เมื่อหน่อยเลยจะหู้
เดียวของมัน
หูเดียว
ใช้เช่าหรือเปล่า
เดี๋ยวช่องพอเดี๋ยวทำงานตาม เดี๋ยวตัวหนึ่งเดี๋ยวแต่
เป็นอะไรประตู
เดี๋ยวตัวหนึ่งเดี๋ยวหัวแก้ตัวหนึ่งหัวตัวหนึ่งพ่อ
คม
เพื่อนผักของ
ใส่บี้ใส่บี้
เพื่อนผักของทรงนะ แล้วไหลครูบาอาจารย์ไปแล้ว
เอาติด
เอานะครับ
มุม
บูเมนดอกที่เป็นมุมไม่เจียวจุ
เอาปุ๊
มันกับย้อนก่อน
ตับยอนตับยอน
เออตะวันเลยดิ แซวนี่อ่ะ ดีไหม มาเลยเลย เก้าที่เจียวนี่
จับให้แทนให้ตากล้องเบิ้งมุมจักว่า
เอาไป
โอ้ ดีได้นี่ มันดีอย่างแหละ มันมีดีประหยัดอย่างนี้
ดีอยู่
เรือเพิ่มพญาตรงนี้เนาะ
ดีอยาก ดีอยาก
ที่อยากมีหิว
มีแนวดี
ครับว่า
ไปกินแล้วเจ้าอยาก
พักขนาดนั้น
เอาเบิ่งบ่ตีบ
ใช่มาจะจ่อย มาจะจ่อย
มาแต่เลยเฮ็ดอยากอยากชิงอยากน้อย
เมา
โอ้ย
ฮะมาจะจ่อย
เฮ็ดขนาดมาแต่เลยขี่รถ
มาจะจ่อยไปไหน
บอกรสชาติแหน่เป็นแนวไหน
บ่
เออนู่นนึง
ผมผมมันหวานเวอร์แกะ
เสียหยาหมอ ก็สั่ง
เอาแต่มันย้อนช่วยเอา
คักขนาด
พวกนี้นะ
นี่
อุ่นแบ่งพูดให้กันละ
อันนั้นเอาไว้หัวข้องครึ่งหนึงแล้วก็ปิ้งขนาดบ่ได้บ่กินดิบคือมันซักมันบ่กินดิบก็ปิ้ง
อันนี้เงียบก่อน อืม โกน
ปั้นหนูได้ผมได้เมื่อกี้เดียวเห็นบอกบอกซื้อนะ
เออบ่ได้บ่กินดิบแล้ว ตะเล บางคนเด้แล้วก็บ่ได้กินดิบ
นี่
มาสิลองเบิ่ง
ปิงเอา
ตับหวาน
ชิมมึงมึงลองชิมดูไว้ซะ
กำลังสิลองซีม
ชิมมึงเบิ่ง
กินแล้วนะมันเป็นไง
ไม่นะ
โอ้
เอาน้ำมันใส่น้ำมันมันกว่าเก่า
เอาบอสม
ก็
บีมังนาวนี่
โอ้ย
มา
ก็มันจึงเห็นอ่า ในสารวัตร แม่งอันนี้แพงกว่าหมู่
แพงเลยแม่นี่
ในหาน
อืม
สารวัตรนี่
แพงกว่าหมู่
ครับอยู่ครับอยู่
จานหนึ่งจะหาพระ
เวียด
ผมผมหวานหวาน
เขาไปแต่แล้วกินแล้วเวียดตัว คักมันเห็ดคัก มันมัน
ครับครับครับ
อันนี้มันคักนะนี่
รสเด่น
นี่แห้งเด็ดพี่น้อง อ้าวบวงตักเลย
ครับ ไม่จำเลย
บตีบตี
เนาะอยู่ในนี่
บ่ได้บ่มันก็ปิ้ง
พี่ พี่น่าสงหน่อย
อืมพอมามัก
แม่มึงบอกลองเจ้าหาเอิ้น
เพื่อไปบ้า
เอาเว้ยมีดเว้ย
เด้อเรื่องเด้อ
มีดเว้ยเว้ยพักเถอะ
ของแซ่บ
เออมีดว่านน่ะ
มึงลองมึงแน่นี่
โอ้มีแต่ขี้ดินมีดมาเนี่ยโอ
โอ้ย้
ย
แม่ผมไม่ต้องเท่าเขาขี่
เอาไหม
เด้ตัวนี้ครับ
เอาไหมล่ะ
มามา
เอาไปบีบเลยครับ
เพื่อไปกินดิบเหมือนปะบ่
อ่า เออผ่าเขียนนี้
เอาอีกแล้วบอตีมนี่พ่อพ้องมักเนาะ
เห็นแล้ว
เอาไปก่อนเข้ามา
บ่มักนะบ่หรอ
พี่เขาหรือพี่ออกก่อน
จัก
มาบ่า เอาไหมปรากฏเขาไหม มันต้มมันสุกก็มียักเอาปรากฏเลยเด็ดเลย
อันนี้ก่อน
ยักเอาดิมั้ง
พี่เขาหรือพี่ออกเรื่องตอนนี้
เลี้ยงเขาอยู่
ได้จะตีมาตีกูโอ้ย
พี่เขา
ยิงลงมือทำง่ายเอ้า
เขากินแบบเขาจะออก เขาจะออก ออกปากเลย
โอ้ทายกับท่านไว้ขนาด
กินเหล้าได้เนี่ย
เอาเรื่อง
ปลาคือมึงเรื่อง
บ่นะเนาะขอออกโลดขอเจ็บผัวโลดเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
ก็เป็นหยัง
ใช้หมูอะไร
โอ้มันตอนใหญ่ใช่ปะ
พ่อมันอยู่
บ่มันตายแล้วจากมือเรื่องเขาอ่ะ ทำมัน
ปลา
เด็ดเลยตรงพ่อง
ตัวจง
ไอ้ตัวตัวนั้นคือปีเลย
เอาให้มาพ่อง
ตัวไหนหายแล้ว
เอาไว้เลยแล้วของลุงพอง
เขาไว้มีแต่ปีเลย
บ่นักนะเราจะกินสุก
บ่มาก
อ่าหลังจากกินตับยอนแล้ว มาปีงตัว ตับยอนมืดนี่โจมพระตูกมาอีก
มันยังไม่ได้กินแล้วมัน
นี่ เกี่ยวพี่บ้าง
อ่าสินสั้นสินสั้น
คือเท่
อืม
ว่า
ซอยจุ ซอยจุมากับแจวเพียมาเนาะ
เรื่องเดียว มันออกก่อน
นี้เขียง
อืมมันมีเขาหน่อย
เนี่ย
ค่อยๆช้า
แซ่บ
ๆสินสั้น สินสั้นอ่ะเจ้า
แต่ผู้ใดเกิดมาบ่เคยกินตัวเนี้ยถือว่าบ่ครบ เกิดมาบ่ครบ
อายุฉันแล้วมันจะ
กินแต่อายุจักปีบ่ตีบ
โอ้ยตั้งแต่จำความได้อีก
อ่า
นำเลย
จำก็ได้ก็ใส่ไปเลย
กินแต่น้อยๆผู้
แต่เกิดมากินโล
โอ้
อ่าถามความรู้สึกแหน่รู้สึกจะได้กินแซ่บบ่
แซ่บ
แห้งดิบแห้งแซ่บเนาะ
มึงเป็นไงล่ะ
ตั้งเด็ดทุกคนท่าเทง
กระดูกอ่อน แซ่บบ่กระดูกอ่อน
ลูกค้ามันคักแท้
โอ้ยำบวยบวยเอิ้ง <coughs> เสื้อหมัก
มาเรื่อง เออคมอะไรมือเรื่องบอกกินไปคม
เอิญมันคมจนมัน
จนแล้วฮะ
เฮ็ดไรมัน
แซ่บบ่
สวบซอยกัน
ตับตับปิ้งตับ
ถ้าเราอยากก็หยุดก่อน
กินเลย
มันกินนี่ใหญ่เลยเนาะ
ดิบเอาตับ
ใหญ่จนหอบเที่ยง
เหนียวกินชุบตับ
เรากินบ่ได้เรา
กินดิบขี้เดมฟอย
เจ้าก็รู้เนาะ
กินนะ
เรื่องมาแล้ว
ดีเขา
บ่มักบ่กินบ่มัก
กินแม่มัก
มันอิ่มแล้ว
มันแม่มาโอ้
เต็งว่าซำนี้ก็ยังสิ
โอ้ยหมดอิ่ม
เป็น
โอ้ เออ
สุดยอดมาคักกินมาสุดยอดมาคัก
โอ้ยตอนบางใหญ่มัน
ปั่นหมูแดงเข้าไปหน่อย
แดงให้มันแดงเลยจักตอน
คักเลยได้ลิ้นไผ่ บ่มาแต่พอดีเนาะอันเขามือขึ้นเขาแจ้